โอเคครับคุณผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผมฟิฟซี่สล็อตนะและวันนี้เรามาอยู่กันในหน้าเว็บไซต์ของ อ้าว bet 10 บาทไอ้สัตว์ P bet 168นะครับ168 P bet แต่ที่เราไปเล่น Buffalo บินมาแต่เราไม่ได้ซื้อเรา bet 1,000แล้วมันเข้านะครับคุณผู้ชมนะ เลยทำให้เราแตกมา100,000นะคุณผู้ชม อะไรอ่ะ เกมเป็นเหี้ยอะไร กู bet 10 บาทมาไม่หยุด แต่ไม่ได้คูณ10 bet 10 บาทมาไม่หยุดเลยเหี้ย โอ้โห Tiger Fortune Tiger นะคุณผู้ชมนะ ที่ไม่เล่น Fortune Off Fortune มาเพราะว่ามาเล่นไปแล้วนะพักก่อนแม่บอกให้นอนพักผ่อนยังละอ่อนนะครับ ไม่ได้เล่น Tiger นานอยู่นะ แต่แม่งโดดไป2 รอบแล้วอะแต่ก็ไม่ได้คูณ10ถือว่าไม่เป็นไร อยากขอร้องว่าอย่ามายากจนเกินไปในตอนที่กู bet เยอะๆ ผมขอเลย50,000พอครับอันนี้ปั้นมาจากทุน50,000นะขึ้นมาอย่างนี้ได้สวย ขอขึ้น200,000ได้เดี๋ยวไปปั้นเกมอื่นต่อเลย bet 1,000ละจะโดดไหมดูนะ ถ้าไม่โดดก็เอาตัวจีนมาเอ้ยตัวทองมา
Nice. Yeah. Nice.
อย่าลืมรับชมพวกความบันเทิงนะครับไม่แนะนำมาเล่นตามเนาะ จะเป็นยังไงถ้าจบเกมนี้ได้ผมอาจจะไป PP แล้วนะจะไปค่ายแพมติกเพมแล้วโดดแล้วครับสวย อู้ถ้าได้คูณ10มันต้องได้ดิวะเมื่อกี้โดดไป2 รอบแล้วไม่ได้ โอ้โหชิบหายละ ช่องเดียว อย่าแกล้งกัน แม่งยังไม่ได้คูณ10ครับ3 รอบไม่ได้คูณ10ถือว่าเป็นลางที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะเอาจริงเลยปะ
Nice.
เลิกไม่ดีละ คือแม่งไม่ได้คูณ10เลยอะตั้งแต่ส้มตัวถูกๆประทัดอังเปา
Nice. Yeah. Nice. Nice.
ใจคอไม่ดีอยากจะเพิ่ม bet นะแต่ว่า นี่ขนาด bet 1,000ยังเงียบๆเลยอะ เอาดีๆหน่อยเถอะว่าเพื่อน มึงแม่งโดดแล้วไม่ยอมจ่ายอ่ะเพื่อนโดดแล้วไม่ยอมคูณ10อ่ะ3 รอบเลยนะ คือมัน3 รอบเลยนะมันควรจะได้สัก1 ใน 3ไหม 2,500แล้วนะคุณผู้ชมคงไม่5,000นะครับไม่ไหววะ อ่ะ ส้มตัวถูก ถ้าไม่ได้คูณ10ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับรอบที่4อ่ะ เกินมนุษย์มนา ถ้าไม่ได้นี่เกมเปลี่ยนแน่นอนนะครับ เราก็จะตามหนักกว่าเดิม 75,000 โอเคถือว่าโอเคอยู่นะถอย bet ก่อนแล้วกัน ได้กำไรมา10,000ถอย bet ก่อน
Nice. Yeah. Nice. Nice.
ตัวถังทองเราไม่ได้เลยนะตัวแพงสุดอะ ไม่มาเลยว่ะตั้งแต่เพิ่ม bet เป็น 1,000 นี่พอพูดแล้วก็มานะครับ 25,000 เลยว่ะ ก็ได้นี้ด้วยนะครับ ใกล้แล้วใกล้ถึงฝันแล้วเพื่อน 2,500เลยครับ มา สักลายหนึ่งวะสักลายหนึ่ง นี่อันนี้ได้อยู่นะแพงอยู่
Nice. Nice. Yeah. Nice.
ตัวทองมาลายเดียวจริงๆลายเดียวกูไปเลยเนี่ย หรือว่าจะ 5,000 เอาไงดี
Nice.
วัดดู อย่าให้โดดอะอย่าให้โดดสักครั้งอะ ไหนๆก็วัดดวงแล้วเพื่อน
Yeah.
โอ้ยมาวะ ขอให้ได้ขอให้ได้ได้ไหมวะตัวนี้แพงเปล่าวะ แต่น่าจะแพงกว่าส้มนะ หรือว่าถูกกว่าอันนี้ไม่แน่ใจ ได้เลิกแล้วครับคุณผู้ชม 250,000ไอ้ปัด เนี่ยมันจังหวะวัดใจแล้วมันต้องได้นะครับ นี่แหละเชื่อฟิปเรียนมา สัตว์นรก โอ้ในที่สุด มันโดดง่ายนะวันเนี้ย แพงกว่าส้มนี่หว่า สักหน่อยอีกสักหน่อยมีปะวะ เผื่อขึ้น 400,000 ได้ พอดีกว่าคุณผู้ชมพอดีกว่ากำไร 200K ครับเลิกแล้วเราจะไปต่อค่ายแพมติกเพย์ นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับหรือว่าอาจจะไปต่อ Fortune มา Fortune ออกไม่รู้เพราะวันนี้ผมยังไม่ได้เล่น Fortune มา Fortune ออกเลยนะเดี๋ยวเจอกันในสัตว์แม่เย็ด